สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่คือเก่า นี่ให้เบิ่งบรรยากาศตอนบ่าย 3 บ่าย 4 โมง สวนเจ้เจี๊ยกเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักหุ่งเจ้เจี๊ยกถ่ายคลิปที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ หน้าสวนเจ้เจี๊ยกฮกบ่ค่ะ นี่ หม่องพ่อใหญ่เพิ่นเอาน้ำแข็งมาไว้เนาะ <coughs> นี่ ข้างสวนทางค่ะนี่ นี่ ทางนี่สิเข้าไปป่าค่ะ ไปป่ายางพุ้นเนาะ บ่มีผู้ใดผ่านดอกค่ะ เจ้เจี๊ยกอยู่ผู้เดียว นี่ค่ะ เลยทางเขียวๆ ไป พู้นทางหน้าพู้นก็เป็นคลองเนาะ <coughs> นั่งเล่นอยู่ผู้เดียวค่ะ บัดนี้เจ้เจี๊ยกก็มาเห็นเห็ดค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ เห็ดเพิ่นก็เกิดซุมื้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เจ้เจี๊ยกสิถ่ายคลิปเนาะ จะให้เพื่อนๆ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ทาง แล้วก็นี่ข้างนี่ก็เป็นป่าหน่อไม้เนาะ ป่าไม้หลายกว่าป่าหน่อไม้ล่ะ เพิ่นปลูกหน่อไม้ข้างๆ แล้วก็ข้างในมีแต่ต้นไม้เนาะ นี่ต้นยางนาแบบนี้ค่ะ นี่เนาะ เจ้เจี๊ยกสิพาไปเก็บเห็ด ก่อนสิเก็บเห็ดให้เบิ่งก่อน ฮกส่ำใด นี่ค่ะ ข้างสวนเจ้เจี๊ยกก็เป็นคูมาแบบนี้ มีเป็นต้นไม้มาเนาะ เวลาเพิ่นมาเก็บหน่อไม้ เพิ่นก็เก็บอยู่สวนทางหน้า อันนั้นเพิ่นสิ 3 ไร่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นสิปลูกแบบข้างๆ เจ้เจี๊ยกก็ซื้อในสวนนี่แหละค่ะ หน่อไม้เนาะ นี่ ป่าแบบนี้เจ้เจี๊ยกบ่ได้ย้านเด้อค่ะ เจ้เจี๊ยกมักป่าเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวเจ้เจี๊ยกสิให้เบิ่งเห็ด นี่ไงเห็ด นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกก็บ่ฮู้เห็ดอื่นดอกค่ะ นอกจากเห็ดอันนี้ กินได้เนาะ เจ้เจี๊ยกเคยกินค่ะ นี่ แต่อยู่ต่างประเทศเพื่อนๆ เพิ่นบ่กินดอกค่ะ คันดอกบ่งามเนาะ เพิ่นเอาถิ่มเพิ่นหลายเนาะ บ้านเฮามันบ่ค่อยมีเนาะ เฮาก็ต้องกินเนาะ ตื่นเต้นพร้อม เจ้เจี๊ยกน่ะมักเห็ดเนาะ นี่ได้แล้วหนึ่งดอก นี่ ไปเก็บข้างนั้นอีก ข้ามมาทางฝั่งเจ้เจี๊ยกค่ะ <coughs> เจ้เจี๊ยกเจอแล้วค่ะ เจอแล้ว นี่ ข้างเจ้เจี๊ยกปลูกผักเนาะ นี่ สวนเจ้เจี๊ยกเนาะ นี่ค่ะเห็ด นี่ไงเห็ด อยู่ริมเด้อค่ะ นี่ เจ้เจี๊ยกบ่ได้ย่างมา ลางมื้อเพิ่นก็เฒ่าถิ่มนะคะ อันนี้คันอยู่ต่างประเทศเพื่อนเพิ่นบ่กินเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาก็กินเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีเนาะ <laughs> นี่ เจ้เจี๊ยกก็ว่าสวยงามมากสำหรับเจ้เจี๊ยกเนาะ นี่ นี่ค่ะ เนาะ นี่ มื้อวานมื้อก่อนนี่เจ้เจี๊ยกก็ได้เก็บเห็ดปวกค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกบ่กล้ากินเด้ แต่เจ้เจี๊ยกบ่มีผู้ถามเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลยบ่กล้ากิน เจ้เจี๊ยกก็ถมไว้ในใบไม้เลย นี่ค่ะ แบบนี้เจ้เจี๊ยกก็เอา นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ อันนี้น่าสิใช้บ่ได้แล้วเนาะ หรือว่าใช้ได้ นี่ค่ะ นี่ก็ยังเอาได้เนาะ เอาไปลองดูก่อน นี่ค่ะ อยู่ข้างสวนเจ้เจี๊ยกเด้อค่ะ มีเห็ดหลายอย่าง แต่ว่าเพิ่นกะ ปีนี้เพิ่นออกบ่ดีค่ะ ซุปีเพิ่นออกดีเนาะ ปีก่อนน่ะค่ะ ออกดี ปีกายก็บ่ดีปานใด นี่ เดี๋ยว เข้าไปอีก นี่ไง นี่ มีเห็ด ในสวนเจ้เจี๊ยกน่ะมีเห็ด พ่อใหญ่มักเว้าเจ้เจี๊ยกว่ากินไปเรื่อยๆ เขา ลาวว่า เจ้เจี๊ยกก็ว่าบ่กล้ากินไปเรื่อยๆ ดอก อันนี้เจ้เจี๊ยกเคยกินเนาะ นี่ นี่ สวยงามอยู่นะ นี่ค่ะ มีเศษพลาสติกพร้อม อันนี้เขาเอิ้นเห็ดกอเนาะ เขาเอิ้นเห็ดกอล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกว่า เห็ดน้ำหมากมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เห็ดกอ นี่ มีดอกหนึ่งค่ะ ถึงสิบ่ออกหลายคือต่างประเทศ เพื่อนๆ เก็บให้เบิ่ง แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็มีเห็ดเป็นของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ นี่ มีเห็ด มีสวนเห็ดเป็นของตัวเอง นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ มาเบิ่งจุดนี้ค่ะ นี่อีกพันธุ์หนึ่งค่ะ นี่อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเห็ดแบบนี้นี่ เจ๊เจี๊ยกว่าบ่แซ่บส่ำเห็ดกอแดง เพิ่นสิออกเนื้อหยาบๆ ค่ะ ตัวนี้ แต่กินได้ เจ๊เจี๊ยกก็เคยกินแล้วนี่ นี่ เนาะ กินได้ บาดนี้กะ อันนี้เห็ดน้ำหมาก นี่คือเห็ดน้ำหมากของแท้ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ นี่เนาะ นี่ เพิ่นสิดอกบางๆ ดอกค่ะ นี่ นี่เห็ดน้ำหมาก มีอีกหรือเปล่า เจ๊เจี๊ยกก็มักเก็บเด้อค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ <coughs> นี่ไง อันนี้ยังบ่แก่เนาะ ที่เจ๊เจี๊ยกเก็บมานั่นเพิ่นบานเนาะ นี่ ไหนดูสิ นี่ค่ะ ดอกขนาดนี้ดี กำลังดีเนาะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ นี่ดอกเล็ก ดอกน้อยๆ ค่ะ เจออีกแล้ว นี่ค่ะ นี่ งอกอยู่แถวนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกเอาเบิดแล้วค่ะ เนาะ มันบ่หลายคือจากต่างประเทศเนาะ เจออีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ข่อยคือได้เก็บหลายดอกแท้มื้อนี้ นี่ นี่ ยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่ไง เออ ข่อยได้หลายดอกละมื้อนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกมันนี่ แบบนี้เจ๊เจี๊ยกก็เอา เอาคือเก่า น้อยก็เอาคือเก่า นี่ค่ะ นี่ ไปหาอีกค่ะ นี่ค่ะ เห็ดที่เจ๊เจี๊ยกว่าบ่แซ่บนะคะ เนาะ นี่ นี่ ต้องเอาไปลวก เอาไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะคะ เพิ่นสิเป็นเนื้อแน่นๆ นะคะ เนาะ นี่ก็ดอกน้อยอันนี้ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดอันนี้ในเวลาเพิ่นเกิดอะ เพิ่นเกิดเป็นหมู่นะคะ เกิดหลายเด้อค่ะ ลางเทื่อเนาะ นี่ จะสีอีกไม่ สีออกเหลืองๆ เนาะค่ะเนาะ นี่เจออีกแล้ว นี่ค่ะ เจออีกแล้ว นี่ออกสีไม่เหมือนกับเห็ดสีแดงๆ อะเนาะ รสชาติก็ไม่เหมือนกันค่ะ เก็บเห็ดหมดแล้วบ่มีแล้วค่ะ เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งในป่านี่ ข้างทางนี่ล่ะค่ะ นี่หน่อไม้ ป่าหน่อไม้ที่เจ๊เจี๊ยกซื้อนำเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ยาวแบบนี้แหละค่ะ เพิ่นก็สิตัดมาขายให้เจ๊เจี๊ยก แต่ว่าน้องบ่เห็นมาตัดหลายมื้อแล้วเนาะ นี่ นี่ค่ะ ปีนี้หน่อไม้ก็บ่มีค่ะ ปกติหน่อไม้หลายเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นป่ารกเนาะ คันแม่นเข้าไปก็น่าสิมีเห็ด เจ๊เจี๊ยกว่า เจ๊เจี๊ยกย้านง่าไม้ลุตกลงมาใส่หัวนะคะ เนาะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยกแหน่เด้อเพื่อนๆ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่หน่อไม้ เก็บเห็ดแล้วก็มาถ่ายหน่อไม้ให้เบิ่ง เพราะว่าให้เห็นข้างๆ นำเนาะ ค่ะ จั่งเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ